คิงน่ารัก เฮ้ย นี่ไง หัวมาแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้หัวอะไรอ่ะ โบ เราได้ชื่อแล้วค่ะ ชื่อน้องโบนะคะ โห ต่างกัน ต่างกันสามร้อย ยู ซี หกร้อยพอพี่ งั้นรอบแรกสุ่มละกัน รอบแรก รอบแรกเราเลือกได้นี่ใช่ไหม โอเค รอบแรกเราไปหกร้อยก่อน หมดไป หกพันสามร้อย ยู ซี นี่คือได้อะไรก่อน ได้อะไรก่อน ทำไมมันวิววิว ถ้าจะแลกชุดน้องคิงเลยก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญเนาะ น่ารักอ่ะ น้องคิงน่ารัก ก็อดซิลล่าก็น่ารักอ่ะนะ ถ้ามันเป็นตัวเล็กๆอ่ะ แบบนี้ก็น่ารักดีไป ไปอีกหกร้อย ยู ซี ไม่ ไปสุ่มกันต่อนะคะ ขอลองเลือกคองเลยไหม ไป เก้าร้อยหนูก็ยอม เครื่องประดับตุ๊กตาของ เชี่ยโคตรแพงเลยอะชุดบ้าเลยวะ แพงกว่าชุดในชีวิตจริงอีก อืม ชิบหาย ชีวิตจริงซื้อชุดตัวละเก้าเก้า เสื้อตัวละเก้าสิบเก้า ในเกมนี่เป็นหมื่น เฮ้ย ได้บักกี้ ได้บักกี้มา ได้ซ้ำนี่บักกี้ได้ซ้ำ เอาจริงตั้งแต่ใครอย่าคิดเปิดกล่องนะคะ ตั้งแต่เปิดก็ไม่เคยหยุดเปิดอีกเลยนะคะ อันนี้คืออะไรอะ ได้อะไรมา อุ้ยกระเป๋าน่ารัก กระเป๋ากล้วย กระเป๋ากล้วย จัดไปอีกค่ะ จัดไปอีกหนึ่ง อีกหกร้อยค่ะ ย่าเรียกกินข้าว ย่า ให้ย่าขอพรยังไม่ถึงหมื่นรีโวซีเลย มันก็เลยยังไม่ออก ใช่ค่ะ มันก็เลยยังไม่ออก เราสลับกับคองบ้างไหม แต่กลัวไปสลับกับคองแม่งก็ออกเหรียญอย่างเดียวเหมือนเดิมอะ คือหกร้อยแม่ง ตอนนี้เราเหลืออะไร เหลือเรือยังไม่ได้ใช่ไหม หัว ชุด น้องคอง สัตว์เลี้ยง สกิน เอ็ม โฟร์ ยังไม่ได้ เรือมาแล้วอุ้ยสปีดโบ๊ท ธรรมดาครับคือแบบว่า บอกว่าอยากได้ก็ได้เลยอะครับบอกว่าอยากได้ก็ได้เลยอะครับ ธรรมดาที่ไหนอะ เอาจริงๆได้เรือเหมือนไม่ได้ขับเรือสักเดียว ปกติขับรถหรือขับเรือครับ ขับเครื่องบินค่ะ ขับเครื่องบินค่ะ โทรหาสกาย ไปไปต่อค่ะเราไปต่อกันนะคะไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะไม่ต้องพึ่งดวงใครก็ได้ค่ะพึ่งดวงตัวเองก็ได้ค่ะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเฮ้ยนี่ไงหัวมาแล้วหัวมาแล้วแค่คิดจะโทรหาสกายก็แบบมาแล้วอะหัวหัวมาแล้วมานี่เฉย สกายไม่สุดสิทธิ์ว่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับบทสวดเมื่อกี้แล้วนะ ไม่ธรรมดา <laughs> ไปให้สุดครับผม เมื่อกี้หัวคองไม่ใช่หรอ เฮ้ยเมื่อกี้หัวอะไรอ่ะอ้า ไม่ เชื่อไหมวันนี้หนูได้แต่ชุดที่ไม่อยากได้อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ ย่า ทำอะไรอ่ะ กินข้าวแล้วเหรอ มากดเปิดกล่องให้หน่อยเร็ว อยากได้อยากได้อยากอยากได้ชุดเนี้ยย่าเปิดไงก็ได้ให้ให้ได้อะ
แล้ว ก็เมืองอ่ะ
ใช่ กดเลย
โชคเชีย
กดดีเดียวก่อน กดดีกดตรงเหลืองๆอ่ะ ชุดคองต้องมาแล้ว ย่าเอามือไหนกดอะเมื่อกี้ <laughs> ไม่เห็นออกเลยย่านะย่าไม่ตั้งใจกดอะ เมื่อกี้ใช้มือไหนกด
มือขวา
เปลี่ยนข้างเลย
อืม อ้าว
<laughs> กดอีก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ไม่ได้แล้วย่า
มันไม่ได้
ย่าย่าไปกินข้าวเถอะ
กินไปแล้วบ้านไปกินดิ ไม่ได้อะไรเลย
พรย่าน่าจะไม่ได้ผล อ่าสกายโทรมา รับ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 สิ
เปิดกล่องอยู่แน่เลยเนี่ย
Okay.
ได้ยังได้ยังได้ยัง
ได้ก็เฮียละ คืออยากได้คองไงอยากได้ของ แต่แม่งหัวก็ ออก
พอแล้ว
แป๊บนึงนะคะ ขอเอารูปขึ้นได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ได้ด้วยทำไมใจง่ายยังเลยวะ
จัดไอ้ยจัดเลยจัดเลย
เอาจริงเอาจริงในตอนแรกอะตั้งใจจะโทรหาสกายใช่ป่ะ
นี่แบบ
แล้วก็สกายไม่รับสายเว้ย คือแบบพอโทรแบบคิดจะโทรแล้วสกายไม่รับปุ๊บ แม่งได้หัวก๊อตเลยอะคือแบบสกายแม่งของจริงว่ะ เราอยากได้คองใช่ไหม อันนี้เราเอารูปพ่อคองขึ้นแล้วนะคะ ได้แน่นอนค่ะ
<laughs>
ไปค่ะ สัตว์ไปค่ะ เรามีสกาย ปัง ปังสกาย นั่ง มีพรอะไรแนะนำไหม กับก่อนเปิดอะไรเงี้ย
อืม
มีปะ
เฮ้ยไปเปิดใน YouTube อะอะไรวะ ที่สกายเปิด
โทรหาสกายไล่ให้ไปเปิดใน YouTube
เฮ้ยไม่ใช่พอนี้ได้พอนี้ได้
จริงเหรอ พรอะไรอะ
เออเปิดปุ๊บแล้วยกมือไหว้ด้วยยกมือไหว้ด้วยเว้ย
พรอะไร
สวดมนต์ อ่าร่ำรวยอืมเขียนไว้อย่างนี้เลยอันแรกเลย
สวดมนต์ร่ำรวยจริงเหรอ ไม่ stream แล้วกูไปบวชแล้วชี ไปบวชชีแล้วนะทุกคน
เออ
บ๊ายบายค่ะ
ต่อไปนี้จะเป็นการสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
หนูปลงแล้ว
และเสริมบุญบารมีให้ตนเองนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
โอเค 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 ไป เราไปเปิดกันเลยดีกว่านะคะ ขอบคุณสกายมากเลยนะคะ
โอเค
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเคเดี๋ยวไปดูในสตรีม
บ๊ายบาย สกายเพิ่งให้พรมาไง มันจะเปิดได้เลยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เราก็ต้องแบบว่ามีโอกาสให้แก้มืออีกรอบนึงนะคะ จัดไปค่ะ ได้อันนี้อีกแล้ว สัตว์เลี้ยงเราซื้อเลยไม่ได้เหรอ คู่เท่าไหร่อะสองพันห้า หนูว่าได้ซื้อแน่ๆเลยว่ะทุกคน เฮ้ย สกายแม่งของจริง ได้ปืน double เลยอ่ะเชี่ยของจริง สองกระบอก ต้องไปใส่แล้ว ต้องไปใส่แล้ว เอาจริง ต้องไปใส่แล้ว ต้องไปใส่แล้ว ใช่ โคตรที่ กระเป๋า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  สกายแม่งไม่ใช่ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ กลับมาไทย เดี๋ยวเอา ผ้าสามผ้าเจ็ดสี ไปพันเลยเอาจริง นับหนึ่งถึงเก้าใช่ไหมคะคุณแจมหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าจริงจริง เฮ้ยหัวมาแล้วหัวมาแล้วหัวมาแล้ว ไปให้สุดไปให้สุดไปให้สุดให้สุดแล้วมาแล้ว โอ๊ย แต่ว่าเราได้หัวมาแล้วไง เราจะไปเอา เราจะไม่เอาชุดหรอ สองพันห้าบวกกับพันแปด สี่พันสาม เปิดเหรียญให้ครบ สี่พันสาม เพื่อเอาชุด กับน้องคอง นะคะ ไม่ต้องหวังแล้วมั้งถ้าหนูจะมาขนาดนี้แล้วอะ ดีนะมีข้าวยากกินอะ ไม่งั้นหนูก็ไม่รู้ว่าจะตังที่ไหนซื้อข้าวกินแล้วทุกคน ดีนะมีข้าวกินฟรีทุกวันอะ <laughs> ยู ซี เหลือสองพันแปด <laughs> ยู ซี หมดแล้ว ไม่ได้ซูนไม่ได้น้องเกาะไม่ได้น้องสัตว์เลี้ยงนะคะ เหรียญไม่พอแลก
สัมมาสัมพุทธัส
อย่ากังวลใจให้พยายามลงกฎของธรรมดาให้ได้หมดทุกเรื่อง จิตใจจึงจักสงบได้ ให้พยายามปลดสิ่งที่ติดอยู่ในใจ ด้วยการพิจารณาลงตัวธรรมดาให้หมด เองไม่ได้
ทำไมมันเกลืออย่างนี้
จดจำจุดนี้เอาไว้ให้ดีๆ
ขอเปิดขอเติม ยู ซี แป๊บนึง โห นี่หนูสุ่มสูงสุดเลยนะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบครั้งอะ ที่ร้านเขาแบบว่าตั้งแพ็คไว้อะ ถ้าอีกหมื่น ยู ซี มันจะออกปะวะ มันจะได้ไหมอะ โอนเงินแป๊บ ยู ซี มาแล้วทุกคน ขาดอีกสามร้อยเหรียญก็สามารถแลกได้ทั้งคองแล้วก็ทั้งชุดคอง เอ้ยไม่ใช่ หนูว่าหนูจะเอาสัตว์เลี้ยงเป็นกอซิลล่าแล้วก็จะชุดเป็นชุดคองนะคะ ขอให้สองหมื่นนี้หนู ไม่เกลือแค่นั้นแหละ ได้แหละ น่าจะแบบเหรียญพอไปแลกพอดีอะ ก็คือสุ่มไม่ได้ไง เอาเหรียญไปแลก คนอะไรมันจะเกลือได้ขนาดนี้ เอาถึงแล้ว เป็นการได้ชุดแบบที่ไม่ตื่นเต้นส้นตีนอะไรเลย <laughs> เป็นการได้ชุดที่ไม่มีความว่าภูมิใจไม่มีความดีใจอะไรเลยค่ะผม เราจะตั้งชื่อให้กับตัวนี้นะคะว่าตัวเงินตัวทองนะคะ เราจะตั้งชื่อให้ว่าตัวเงินตัวทองค่ะ อะไรอ่ะท่าอะไรอ่ะท่าอะไรอ่ะ อีโมชั่นเมื่อคุณกระโดด อ๋อกระโดดรถ ถ้าไม่คน ถ้าถ้าไม่คนอย่างนี้เลยอ่ะคิดดีไม่ได้เลยว่าเอ้ยน้อง ชื่อคู่หูยาวไป อะไรเดี๋ยววะ วรนุชละกันอะไปวรนุช นอน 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 นอนวรนุช อะไรอ่ะมันยาวไปอีกอ่ะทำไมเปลี่ยน โบ โบ เฮ้ย โบ เราได้ชื่อแล้วค่ะชื่อน้องโบนะคะ มาสรุปกันนะคะวันนี้หมดไปทั้งหมด หนูเปิดไปทั้งหมด แปดร้อยยี่สิบเจ็ดกล่อง ใช่ค่ะฟังไม่ผิด เปิดไปทั้งหมดแปดร้อยยี่สิบเจ็ดกล่องนะคะหมด ยู ซี ไป หมด ยู ซี ไปก่อนหน้านี้ก็มีเติมก็มีกดเล่นไปบ้างนะคะประมาณ ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ยู ซี ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ยู ซี ได้ป่าวะ ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ยู ซี ค่ะหมดไปนะคะตีเป็นเงินประมาณ หนึ่ง หมื่นแปดพัน บาท เฮีย